สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับวันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆในเดือน พฤษภาคม 2565 นะครับ จะใช้ไพ่ดรูอิดคราฟทาโร่นะครับ เดี๋ยวจะสับไพ่แล้วก็จะเริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ดูดวงในเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ การงานได้ไพ่10ถ้วยเป็นบรรยากาศการทำงานที่อบอุ่นมีความสุขเหมือนการทำงานที่อยู่กับคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นการทำงานธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ การเงินได้ไพ่ เจ้าหญิงถ้วย ชาวราศีสิงห์ที่ อยู่ในวัยสาวเนี่ยจะทำงาน หรืออาจจะมีโชคทางการเงินที่ดีนะครับหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะได้โชคลาภจาก ผู้หญิง ที่อยู่ในราศีธาตุน้ำอย่างกรกฎมีพิจิตรนำโชคลาภทางการเงินมาให้นะครับ ส่วนความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีความอึดอัดระหว่างคู่ของคุณนะครับ แล้วก็มีความไม่เข้าใจกันนะครับอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้อง หลีกเลี่ยงการปะทะไปก่อนนะครับและอาจจะดีขึ้นในเดือนถัดไป สุดท้ายสุขภาพ2เหรียญเกี่ยวกับการเงินนะครับเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องมีการ ตรวจสุขภาพของตัวเองในเดือนนี้นำเงิน ที่มีมาใช้ในเรื่องการ รักษาตัวเองเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วยนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์ไว้เท่านี้นะครับขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ